เบิ่งว่าถ้ารุ่นนำกันว่าจะมีเท่าใดอยู่ในโอ้โห สบายดีมันนี่เขาจะมาทุบกระปุกเนาะคืออันนี้กระปุกความสินเขามีแนวจําเป็นเนาะคือเงินกัจาว่ามันมักดําเอาเงินไว้โดนแล้วมันสีดําเขาจะเลยทุบม,มีวันทีเท่าไรล่ะวันที่เจ็ดเดือนสิบอันนี้ก็เดือนสิบสองบ่เออเลยวันเด่สองได้จากเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันนี่เขาจะมาทุบให้เบ่งว่าถ้ารุ่นนากันว่าจะมีเท่าไรอยู่ในั้น โอ้โหมีเท่าไร่รอลริ่นำกันไรดอวทึกโอเคทุกคนหลังจากที่เรากกเทุบกแล้วเดี๋ยวเรามานับเพื่อน,น้ำกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ ได้ห้าล้านเลยพี่น้องได้ห้าล้านแล้วได้ห้าล้านแล้ว,น,ลวนี่แหละคือ การที่เขาเก็บเงินเนาเก็บไว้ในกระปุกเขายอดไว้ในกระปุากันนะมันจะมีข้อดีคือว่า่อเก็บไว้ในกระปุกเขาเก็บไว้ในบัญชีนะเขาตังบญชี้วันเป็นบ,นบ่เขาอยากได้นี่อยากกินนี่ก,กินหันหรือว่าเขาบริเก็บไว้เขากระจายกินไปสินะกินเพื่อยไปเ้างหัวเขามีงเงินทจ่ใจไปกินฟุ่เฟือยมันเช่ทีเขาบม่มีคือค่อยเค,ย,คยพิสูจน์่านมาแล้วค่อยกรมาเก็บลองยอดเมื่อละสิบเมื่อละสาบเมื่อละสามสิบห้าได้ซ้ำได้ ก็ยอดมายอดทะละน้อยทะลยภายในจากเดือนเดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน12 1 6เดือนให้มีเงิน5ล้านกีบ80โอ้โห8ล้านเลยพน8ล้านแล้ว ตัวสิบสามตัวสิบ้าตแปดตวก้ล้านรสล้านเอ็ดส สรุปมาได้เท่านี้ี่น้องเลยโอเคทุกคนหลังจากที่เทาทุบกระปุกแล้วมานนับเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้บทันสรุปเดี๋ยวเนี่เราสรุปแล้วได้อยู่สิบหกล้านปไปนะสิบหกล้านไปสิบหกล้านปลายเงินบาทเงินบาททำอะไรไรเงินบาทคืออยู่ประมาณเท่าไรเท่าไรประมาณแสนปลไปทำอะไรไรเทียบสิบหกล้านปลายนี่คือข้อดีกันเก็บเงินในกระปุกเนาะถ้าใครอยากเก็บได้ก็ลองเบิ้ง ัวนี้เป็นผลลัพ์กับตัวออยเองค่อยเป็นคนที่เก็บเงินไรแต่น,นี่เก็บไรนน้ะคือที่เช่น